สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่สองนะครับของ เย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับลายหยดน้ำ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดสเปคหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นผมเทิร์นมาจากคุณลูกค้า นะครับที่มาทำรถกับเดิมไปใช้งาน นะครับก็เอามาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับถ้าคิดเป็นล้อเปล่าออกมาก็หลักพันนะครับคุณไม่ต้องไปจ่ายวงหนึ่งสี่ห้าพันเพื่อเบิกใหม่ นะครับผมขายให้สี่วงราคาแค่หลักพัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้สเปคนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ด นะครับ กว้างแปดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตศูนย์ นะครับออฟเซ็ตศูนย์นะ นะครับอ่านะครับตัวนี้ใส่แล้วล้อยื่นสวยนะครับเต็มซุ้มพอดี นะครับ ให้ดูเลยนะนะครับ ล้อแนวนี้ถ้าถามผมนะครับมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วต้องไปใส่กับพวกยางกระบะพวกแนวออฟโรดเราก็มีบริการนะแต่ถ้าไม่อยากได้ยางแนวออฟโรดผมก็มียางปกติที่ใช้กันวิ่งบนถนน ยางมะตอยนะครับไว้บริการหมดครบทุกวงจรสนใจแบบไหนทักมาได้ ยกชุดราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ